สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ประชุมพิจารณาคัดเลือกเมนูอาหารถิ่นของจังหวัดเชียงใหม่ 1 จังหวัด 1 เมนู เชิดชูอาหารถิ่นเตื้อตี้ 3 ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ประชุมพร้อมกับคณะกรรมการคัดเลือกนะครับ ต้องถามคุณผู้ชมว่าอาหารตึงหมดนี้หมู่เฮาฮู้จักกั๋นก่อ ถ้าใค่อยากต้องไปกิ๋นร้านไหนครับ ซึ่งเปิ้นมีก๋านคัดเลือกนะครับ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับจังหวัด ดำเนินการจัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเป็นการรวบรวมเมนูอาหารถิ่นตี้ก่ำลังจะหาย เป็นการยกระดับพัฒนาสร้างสรรค์ เป็นอาหารถิ่นของจังหวัด และเพื่อเป็นการอนุรักษ์เผยแพร่องค์ความรู้และภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอาหารของประเทศ ตลอดจนนำเสนอเมนูอาหารที่สร้างสรรค์จากอาหารพื้นบ้าน เป็นการเพิ่มมูลค่าของอาหารต่อยอดวัตถุดิบที่เป็นสมุนไพรจากชุมชน หื้อสามารถนำเสนอในมิติความแตกต่างใหม่ และเป็นสากล ตลอดจนเล็งเห็นถึงโอกาสในการปลูกฝังค่านิยม การกิ๋นของกิ๋นจากอาหารพื้นบ้านแก่เยาวชนรุ่นใหม่ การประชุมการคัดเลือก 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดเชียงใหม่ ตี้มีผู้เสนอเพื่อเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกตวยกั๋นตึงสามประเภท ได้แก่อาหารคาวจำนวน 16 เมนู อาหารหวานจำนวน 2 เมนู อาหารว่าง 2 เมนู รวมตวยกั๋นตึงหมด 20 เมนู โดยตี้ประชุมมีการพิจารณามติเนี่ยนะครับ คัดเลือกของกิ๋นต๋ามหลักเกณฑ์ตี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้มีการกำหนดจำนวน 5 เมนูครับ น้ำเมี่ยงเนี่ย ยำหนัง คั่วผำ ขนมกล ขนมลิ้นหมา โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะดำเนินการจัดประชุมเพื่อจะพิจารณาคัดเลือกเมนูอาหารของทุกจังหวัด จาก 5 เมนูหื้อเหลือ 3 เมนู และจะมีการจัดทำลิงก์สำหรับการโหวตเมนูอาหารถิ่นของจังหวัด และจะส่งลิงก์หื้อกับจังหวัดทุกจังหวัด ตึงหมดนี้บ่ฮู้ว่าคุณผู้ชมฮู้จักของกิ๋นใดอย่างคั่วผำนี่มันเป๋นอย่างใด ต้องถามคุณผู้ชมก่อยนะครับ